นาทีนี้จะเอาอะไรมาต้านกับสองเพื่อนซี้แก๊งนางฟ้า วุ้นเส้น-วิริฒิพา ภักดีประสงค์และเจนี่เทียนโพสุวรรณหลังปล่อยเซตภาพถ่ายสวยใสสไตล์เกาหลีเกาใจออกมาเรียกน้ำย่อย ล่าสุดยังได้ไขความลับสวยใสหน้าเด็กฉบับตัวแม่ยุค Y ทู เค กับธุรกิจใหม่ และผลิตภัณฑ์ที่ทั้งคู่ซุ่มทำร่วมกันมานานกว่า สอง ปี SEWA GOLDEN GINSENG CREAM เซวาครีมโสมทองคำสกัดสด ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ อลังการในงาน SEWA GORGEOUS TIME The Prime Moment ณ ห้องแมกโนเลียบอลรูม โรงแรมวอลดอร์ฟ แอสโทเรีย กรุงเทพไปเมื่อวันก่อน บอกเลยว่างานนี้เล่นใหญ่จัดเต็ม สมกับการเปิดตัวเจนี่เทียนโพสุวรรณในฐานะ Co-ซี อี โอ คนล่าสุดของแบรนด์เซวา ผลิตภัณฑ์ SEWA GOLDEN GINSENG CREAM นอกจากสองผู้บริหารแบรนด์สกินแคร์พรีเมียมเบอร์หนึ่งของเมืองไทย อย่างวุ้นเส้น-วิริฒิพา ภักดีประสงค์ ซี อี โอ เซวา และคุณปุ๊ก เบญจกิติเมฆแสน founder เซวาแบรนด์ จะต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้ว ยังมีเหล่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาร่วมยินดีคับคั่ง อาทิหนิงปณิตา นานาไรบีนา แอนอลิชา เจนสุดาปานโต แป้งออนจุรา ดีเจบอยชาคริน โอสแวง โยเกิร์ตณัฐชา มัดหมี่พิมพ์ดาว โดยมี พี เค ปิยวัฒน์รับหน้าที่พิธีกรสร้างสีสัน และมินิคอนเสิร์ตจากบอนณดล แพทวงเคลียร์ที่โชว์เสียงร้องเพราะๆในงาน
ก็วันนี้นะคะก็เป็นการเปิดตัว ซี อี โอ คนใหม่ของเซวานะคะ ก็คือพี่เจนนี่นะคะเพราะว่า
พี่เจนนี่
พี่เจนนี่เนี่ยมาทำครีมกับเราตัวใหม่ก็คือครีมโสมทองคำสกัดสดก็คือ SEWA Golden Ginseng Cream ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น day cream แล้วก็ night cream ของเซวาตัวแรกเลยที่เราแบบตัวนี้นะคะพวกเราก็บินไปทำถึงโรงงานอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีเลย เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพแบบไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็เจนนี่ก็คือเป็นแบบถอดแบบมาจากผิวของเจนนี่เลยว่าเจนนี่ต้องการอะไรบ้าง
จริง ๆ ก็จีบ จีบมาหลายปีแล้วอะนะคะ ก็ครั้งนี้ก็เป็น เอ่อ เป็นครั้งที่เรารู้สึกว่า มันเป็นครั้งจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต และเจนเองเนี่ยก็ได้รับโอกาสจากเซวาด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มาเป็นครอบครัวของเซวา
คือปูก็จะบอกว่าอยากจะย้ำว่าพี่เจนกับพี่วุ้นนะคะเอ่อเซวา Golden Ginseng Cream เนี่ยคือ พี่วุ้นกับพี่เจนตั้งใจทำมากแล้วจะจะบอกว่าขอขอย้ำนะคะพี่เจนอะคัด คุณภาพของตัวครีมเนี้ย ด้วยตัวเองเลยค่ะทุกขั้นตอนละเอียดมากส่งไปส่งกลับเนี่ยคือแบบเป็นร้อยๆรอบแล้วขอ
อืม
confirm นะคะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยคือพรีเมียมจริงๆในสารสกัดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างก็คืออยากให้อยากให้ทุกคนได้ลองใช้
อันดับแรกเลยนะคะ ก็ใช้แล้วย้อนวัยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ เราให้คนได้ลองใช้จริง ๆ ด้วยอะนะคะว่าใช้ครีมเนี้ยแล้วเราเนี่ยรู้สึกยังไง เจนเองก็ได้มีโอกาสได้ลองใช้ด้วยค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็ รู้สึกว่าชอบ
รู้สึกว่าหน้าเด็กขึ้น
รู้สึกว่าหน้าเด็กลง แล้วก็
ผิวหน้า ผิวดีมาก
รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาล้างหน้าครีมมันก็คือจะจะหายไปใช่ไหมคะ แต่นี่คือล้างหน้าความรู้สึกที่เราใช้ครีมเนี่ยก็ยังอยู่บนผิวหน้าเราด้วยอะค่ะ
ยังมีความชุ่มชื้น
ร้อยๆครั้งค่ะ
ร้อยเป็นร้อยครั้ง
จนจนโรงงานที่เกาหลีเขาก็เกือบจะถอดใจจากเราเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่คือเจนเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอะไรกับเป็นที่เป็นเรื่องความสวยความงาม
<chuckles>
แล้วก็ให้กับผู้หญิงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจนเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
อืม
เราต้องการอะไรที่ดีที่สุดจริงๆ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีที่สุดจริงๆอะค่ะ ง่ายขึ้น เพราะเจนเองกับวุ้นเนี่ยก็คือเป็นคนที่
รู้ใจ <chuckles>
รู้ใจกันมาตลอด มีอะไรเราก็จะพูดตรงๆ ชอบไม่ชอบ ถูกใจหรือยังไม่ถูกใจ เจนก็จะบอกวุ้นอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าทำธุรกิจอะนะคะก็คือเราไม่สามารถที่จะแบบว่า
ค่ะ เราก็ต้องไปเป็นทีมอืม
แอปได้ เราต้องรู้สึกว่าเรา sincere เราเป็นเพื่อนแท้
อืม
เราเป็นเพื่อนรักกันจริงๆ แล้วก็ไม่อยากมีปัญหาด้วย
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเจนเองเนี่ยก็เหมือนวางหัวใจไว้ให้วุ้นเลย แล้วก็ไว้ใจความไว้ใจให้กับเซวาด้วยอะค่ะ
อืมหน่อย
ปุ๊กเองก็ก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่มันแบบนั่นมากเลยนะ แต่เจนก็อยากจะบอกว่าแบบคือด้วยความที่เป็นเซวานะคะ หนึ่งคือต้องใช้ของที่ดีที่สุด แล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันเสียหน้าไม่ได้จริงๆอะเอากระปุกเนี้ยไปวางบนหน้าแล้วถ้าเกิดผู้หญิงใครใช้เนี่ยบอกเฮ้ยนี่ครีมพี่เจนเหรอทำไมใช้แล้วหน้าไม่เห็นแบบดีเลยทำไมไม่เห็นนุ่มไม่เห็นชุ่มชื้นไม่เห็นเด็กลง เจนจะบอกว่ารับรองว่าใช้ตั้งแต่กระปุกแรกติดใจแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานวันนี้คือ อยากอยากเห็นมากๆเลยสินค้าตัวใหม่ที่พี่วุ้นเส้นกับพี่เจนี่เอ่อทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยเอ่อยูบินเคยลองตัวครีมอะค่ะ ซึ่งดีมากๆชอบมากๆค่ะแล้วก็ที่กัมพูชาก็ก็มีลูกค้าเยอะที่เขาชอบแล้วก็เขาสั่งมาเขาสั่งจากไทยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซวาเนี่ยพอใช้ไปก็คือแบบ จะบอกเลยว่าจะเห็นผลเลยอะเห็นผลไวเลยอะค่ะก็คืออย่างยูบินอย่างเงี้ยยูบินใช้ครีมครีมทาหน้านะคะยูบินคิดว่ามันมันเหมาะกับสภาพผิวของของคนเอเชียของเราอะค่ะแล้วก็จะจะเห็นผลเลย ว่าผิวจะสวยชุ่มชื้นอะไรเงี้ยส่วนสำหรับยูบินคือยูบินชอบ สำหรับเอ่อยูบินคิดว่าผลิตภัณฑ์เซวาค่ะคือด้วยยูบินใช้เองด้วยก็รู้เลยว่าดีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็ที่กัมพูชาเขาก็รู้จักบ้างมาแล้วค่ะเกี่ยวกับอ่าชื่อเสียงของเซวาแล้วก็เขาไว้วางใจเพราะว่ามีพี่วุ้นเส้นกับพี่เจนนี่นะคะก็ยูบินคิดว่าการเปิดตัวสินค้าตัวใหม่เนี้ยต้องดีแน่นอนและต้องแบบว่า ตีตลาดที่กัมพูชาได้ด้วยก็ยูบินคิดว่าไม่มีไม่มีอะไรยากเลยค่ะเพราะว่าพี่วุ้นเส้นกับพี่เจนนี่แบบทุกคนที่นู่นก็รู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ แค่ได้ยินว่าเป็นสินค้าของเซวานี่ก็คือแบบเขาเขาเขาชอบอยู่แล้วค่ะเขาซื้ออยู่แล้วที่กัมพูชาเอ่อยูบินมีละครนะคะค่ะจะ on air เดือนหน้านี้แล้วอะค่ะก็ฝากติดตามด้วยค่ะช่อง พี เอ็น เอ็น ของกัมพูชานะคะแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแบบโปรแกรมที่ไทยด้วยนะคะตามมาด้วย ค่ะก็อยากจะ บอกเอ่อไปถึงอ่าไม่ว่าจะคนไทยหรือคนกัมพูชานะคะ คือยูบินใช้ไปแล้วผลิตภัณฑ์เซวาดีจริงนะคะก็เลยอยากให้แบบทุกคนลองบ้างนะคะจะได้รู้ว่ามันดีจริง <laughs> ค่ะ